สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบี้บอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับผม ตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่ที่จังหวัดสกลนครนะครับ มากับเอนเดอร์นะครับ วันนี้ก็แวะมานะครับทำธุระนะครับผม ก็นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดนะครับถึง เรื่องของอ่าปู่นะครับ ปู่ปาริจิตนะครับผม ก็ เท่าที่เรารู้กันนะ เอฟ ซี นะครับ วันที่ อ่าเขานะครับจะย้ายนะครับ ปู่ปาริจิตนะครับ ก็คิดว่านะครับ จะเป็นวันที่ สิบแปด นะครับ เอฟ ซี สิบแปด มิถุนายนนะครับ ก็ ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ว่าวันเวลานะครับ เวลาไหนที่จะ อ่า ทำการเคลื่อนย้ายนะครับ ไม่มีการบอกนะนะครับ แต่ได้ยินมาว่าเขาอ่าบอกมาว่าวันที่ สิบแปด นะครับผม ทั้ง ทีมนะฮะทีมช่างนะครับที่ทำงานแล้วก็ พระอาจารย์พลนะครับ วันที่ สิบแปด นี้นะครับ รู้สึกว่าจะเป็นวันเสาร์นะทุกคนนะฮะเป็นวันเสาร์ แล้วก็รู้สึกว่าเห็นเขาบอกว่าวันเสาร์เนี่ยมันเป็น วันประจำของ อ่า คนคนเกิดวันเสาร์นี่ก็คือนาคปกใช่ไหม เอฟ ซี นะครับนาคปก ก็คือผมก็ฟังเขามาอีกทีหนึ่งนะครับ เอฟ ซี แต่ว่าวันเวลาที่แน่นอนเนี่ยนะครับ ผมไม่รู้นะครับว่า เป็นวัน อ่าไม่ทราบว่าเป็นเวลาตอนไหนนะครับ กี่โมง นะครับ เดี๋ยวเรารอมาฟังข่าวกันนะครับว่ากี่โมงกันแน่นะครับผม ผมก็อยู่ที่กกอกนะ เอฟ ซี นะ ก็รอดูนะครับ เขาย้ายนะครับ องค์ปู่ปาริจิตนะครับ ไปที่จำปาดงนะครับผม ผมก็เลยบอก วันเวลาหรือช่วงเวลาที่แน่นอนไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันยังไม่มีประกาศอย่างเป็นทางการนะครับ แต่ก็ได้ยินมาว่านะครับ มีการ ทำเหรียญนะครับ โปรยทานนะครับ ในช่วงเวลา ที่ทำการย้ายนะครับ ปู่ปาริจิตนะครับผม ก็คือมันจะมีเหรียญโปรยทานนะครับ ก็จะมี หนึ่งบาท สองบาท ห้าบาท สิบบาทนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่เขาเลยว่าเออ เขาจะ อ่าเอาเหรียญอะไรมานะครับ ก็คือ ก็คือการให้ทานนั่นแหละครับ เอฟ ซี นะครับผม แต่ผมก็ยังไม่รู้นะครับว่าช่วงเวลานะครับที่ เอ่อเขาจะโปรยทานกันเนี่ย เขาจะโปรยทานกันเนี่ย ช่วงเวลาไหนนะครับ แต่แต่รู้ว่ามีสองจุดก็คือ อ่ากกอกนะครับ แล้วก็จำปาดงนะครับ เอฟ ซี ลองอ่าลองคาดเดาสถานการณ์กันเข้ามานะครับว่า ถ้าเกิดว่าโปรยทานอ่าตรงตรงที่บ้านกกอกเนี่ยนะครับ ก็คือเขาจะเริ่มโปรยตรงไหน โปรยระหว่างอ่าหมู่บ้านใช่ไหมเวลาเดินทางเนี่ยเวลารถออกก็ อ่าโปรยตามตามรถเหรอครับหรือยังไงครับหรือว่าให้คนเดินแล้วก็โปรย นะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เพราะว่าการโปรยทานนั้นนะครับ รู้สึกว่าจะมี อยู่สองแบบนะครับก็คืองาน บวชนะครับงานบวช ก็นาคนะครับนาคที่จะเข้าโบสถ์เนี่ยนะครับก่อนที่นาคจะเข้าโบสถ์เขาก็จะ ให้นาคเนี่ยนะครับโปรยทานนะครับให้กับคนที่มาร่วมงานนะครับผม แล้ว แบบที่สองนะครับ มันจะเป็นแบบงานศพนะครับงานศพก็คือ เอ่อในในช่วงระหว่างที่วนนะ วนสามรอบที่ที่วนรอบเมรุเนี่ย นะครับเจ้าภาพเขาก็จะโปรยทานนะครับ นะฮะจากที่ผม อ่าศึกษาดูเนาะการโปรยทานอ่ะ นะครับผม อันนี้นะครับผมก็ไม่รู้นะครับเพราะว่ามันก็ยังไม่มีเคยยังไม่เคยมีใครทำใช่ไหม เอฟ ซี ที่ อ่า สร้างองค์ปู่อยู่ดีแล้วมีการรื้อถอนแล้วก็ อ่ามีการนะครับโปรยทานนะครับซึ่งผมไม่เคยเจอเหตุการณ์นี้มาก่อนนะครับ รู้สึกว่าไม่น่าจะมีการบันทึกไว้เนาะ นะครับ ก็ให้ เอฟ ซี นะครับคอมเมนต์กันเข้ามานะครับว่า เออสรุปแล้วเนี่ย นะครับเขาจะโปรยทานกันยังไงนะครับ เพราะผมเองก็ไม่ทราบเหมือนกัน นะครับผม แล้วเราก็ไม่รู้นะครับว่า อ่า ระหว่างนะครับ ระหว่างที่เรา อ่า โปรยทานอยู่เนี่ยนะครับ ใคร ใครจะเป็นคนเก็บเหรียญบ้างนะครับ หรือว่า YouTube โยนเหรียญแล้วก็ YouTube เก็บกันเองใช่ไหม หรือว่า อ่า ชาวบ้านนะครับ ชาวบ้านละแวกนั้นที่อยู่เขาจะมาเก็บเหรียญกันหรือเปล่านะครับ เราไม่อาจจะรู้ได้เลยนะครับ ว่าวันนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ เอฟ ซี คิดว่านะครับ การขนย้ายองค์ปู่เนี่ย เขาจะขนย้ายช่วงกลางวัน หรือว่าช่วงกลางคืนนะครับ อันนี้เราก็ยังไม่รู้อะเนาะนะครับ แต่ว่าที่รู้ว่ามันมีการโปรยทานนะครับ แต่ อ่า การ การที่เขาขนย้ายพญานาค หรือว่าการที่เขา อ่า ตัด ตัดออกมาเป็นห้าส่วนเนี่ยนะครับ เขาก็จะบอกว่าเป็นภารกิจลับนะครับ เป็นภารกิจลับ ซึ่งอันนี้อาจจะไม่ อาจจะไม่ได้เปิดเผยมั้งนะครับ แต่ว่ามันมีการโปรยทานเข้ามาเนี่ย มันก็ต้องแบบมีการถ่ายคลิปได้กับไลฟ์สดได้ใช่ไหม เอฟ ซี นะครับผม อันนี้ผมก็ไม่รู้จริงๆนะครับ ว่าจะตอบอย่างไรนะครับ ในวันที่จะย้ายองค์ปู่ปาริจิตนะครับ ไปที่จำปาดงนะครับผม วันนั้นนะครับ เราก็ต้องดูสภาพดินฟ้าอากาศนะครับ เอฟ ซี นะครับ จะเกิดฝนตกหนักหรือเปล่า หรือว่า อ่า บรรยากาศดีท้องฟ้าแจ่มใสนะครับ ฝนไม่ตกนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องดูกันอีกทีหนึ่งว่าวันนั้นนะครับ จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับผม การย้ายองค์ปู่จะเป็นไปอย่างราบรื่นหรือว่ามีอุปสรรคนะครับ อันนี้ผมก็ยังให้คำตอบไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันก็ยังไม่ถึงวันเวลาวันนั้นนะครับ เพราะว่ามันคืออนาคต ถึงแม้ว่าวันนี้จะเป็นวันที่ สิบเจ็ด แล้วนะครับ แต่พรุ่งนี้เนี่ยก็คือน่าจะเป็นวันที่ย้ายนะครับ ถ้าเกิดว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงเขาอาจจะบอกนะครับ สมมุติว่าเขายังไม่พร้อมที่จะย้ายเนี่ยนะครับ เขาก็จะบอกว่าวันที่ สิบแปด ยังไม่น่าจะย้ายนะครับ องค์ปู่ปาริจิตนะครับผม เอ่อ องค์ปู่ปาริจิตนะครับ เอฟ ซี ครับ ก็มีขนาดใหญ่โตนะครับ ซึ่งถ้าเป็น อ่า รูปปั้นเท่าที่ผมถ่ายอยู่เนี่ยสบายมากนะครับ สบายมากเลยนะครับ อ่า แต่นะครับ รูปปั้นปู่ปาริจิตเนี่ยสร้างมาแบบ โอ้โห ใหญ่นะครับ สูงนะครับ แล้วน้ำหนักไม่ต้องบอกครับ เอฟ ซี น้ำหนักเยอะมากนะครับผม ไม่รู้ว่าจะมีปัญหาในการขนย้ายหรือเปล่านะครับ แต่ทีมช่างเขาก็ได้ อ่า เชื่อมเหล็กเนาะ เชื่อมเหล็กแล้วก็มียางรถนะครับ ในการที่จะ อ่า ไม่ให้เหล็กกับปูนเนี่ย มัน มันโดนกัน เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วใช่ไหมว่า ถ้าไม่มียางรถเนี่ย แน่นอนครับ ปูนร้าวแน่นอน ปูนแตกแน่นอนนะครับ ไม่มีอะไรที่จะมา มายืดหยุ่นนะครับผม แต่ยางรถยนต์เนี่ย หรือว่ายางมอไซค์เนี่ย มันก็สามารถ อ่า ยืดหยุ่นได้นะครับ นะ ด้วยความที่เป็นยางเนี่ยนะครับผม ก็คิดว่าไม่น่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นใช่ไหม เอฟ ซี นะครับ ก็เหลืออีกหนึ่งวันนะครับ เอฟ ซี ที่จะถึง ที่จะถึงแล้วนะ ก็เราต้องรอนะ เอฟ ซี นะ นะครับ เรารอดูกันนะครับ ว่าวันที่ย้ายองค์ปู่เนี่ยนะครับ จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม รอพรุ่งนี้นะครับ เอฟ ซี นะครับ อีกหนึ่งวันนะครับ เราก็จะได้รู้ว่านะครับ อ่า พรุ่งนี้นะครับ วันที่สิบแปดนะครับ เขาจะย้ายองค์ปู่นะครับ ปาริจิตนะครับ เวลาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ อ่า กำหนดการในการที่จะโปรยเหรียญทานนะครับ โปรย โปรยทานเนี่ยนะครับ เขาจะบอกว่าโปรยตอนไหน ช่วงไหน เวลาไหนนะครับผม ก็คือบอกเลยว่านะครับ ก็ปิดตำนานนะครับ ปู่ปาริจิตที่บ้านกกอกนะครับ ก็ปู่ปาริจิตก็ ก็กำลังไป อ่า ประดิษฐานนะครับ อยู่ที่จำปาดงนะครับ ก็เป็นอะไรที่ใหม่นะครับผม ก็คิดว่านะครับ คิดว่าชาวบ้านกกอกก็จะได้สงบลงใช่ไหม เอฟ ซี นะครับ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็คือ อ่า ชาวบ้านเขาอยากมีความสงบก็จะได้มีความสงบตามที่เขาต้องการนะครับ เพราะว่า อ่า เห็นนะครับ ทางนะครับ ทางลุงทางป้าเนี่ย แล้วก็ยูทูบเบอร์เนี่ย เขาก็ย้ายที่อยู่กันไปที่จำปาดงกันหมดแล้วนะครับ ปิดตำนานทั้งยูทูบเบอร์นะครับ ทั้งลุงทั้งป้านะครับ ปิดตำนานนะครับ ที่กกอกก็จะไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับ ก็จะย้ายไปที่ใหม่ที่บ้านจำปาดงนะครับผม ก็ไม่คิดว่าเราก็ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็ขอให้ เอฟ ซี ติดตามนะครับ สถานการณ์นะครับ ในการเคลื่อนย้ายองค์ปู่ปาริจิตนะครับ อ่า ผมนะครับ แมงกะบี้ฟิล์มก็จะรายงานสถานการณ์ข่าวนะครับ ให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ แมงกะบี้ฟิล์มก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ